จำกัดจำนวนประมาณนะครับ10 กว่าชุดเท่านั้นนะครับ มีประมาณนะครับ10 กว่าชุดเท่านั้นนะครับ กว่าที่จะหามาได้นี่เป็นเรื่องยากมากนะครับ กว่าที่จะหามาได้นะครับ เป็นเรื่องยากมากที่เป็นนะครับ120 ปีกระทรวงการคลังครับ ที่เป็น 120 ปีกระทรวงการคลังนะครับ มาพร้อมปกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆมาพร้อมปกแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่เป็นแบบนี้ไม่สวัสดีครับ คุณมานิดเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็นะครับ คุณ HD นะครับ คุณ S นะครับ คุณสกินนะครับเข้ามาแล้วนะครับ คุณชมลมนะครับ คุณกบนะครับ ครับ สวัสดีครับ ที่เป็นแบบหนังสือที่เขียนบอกว่า 120 ปีกระทรวงการคลังแบบเนี้ยจะเป็นของหายากที่สุดนะครับ จะเป็นของหายากที่สุดนะครับ มาพร้อมปก มาพร้อมปกแบบนี้เลยครับ มาพร้อมปกนะครับ แบบนี้เลยครับ เขียนว่านะครับ 120 ปีนะครับกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งจะเป็นของหายากนะ ปกติแบบนี้แบบเดียวก็หายากมากแล้วนะครับ แต่นี่นะครับ แต่นี่นะครับ ที่เขียน